ซูมลุคเจ้าสาว กวางวรรณปิยะสวมชุดล้านนามั่นสวยสง่าจนตะลึง กวางเดอะเฟส ไม่โสดแล้ว ควงแขน ไฮโซเฮ้าส์เข้าพิธีหมั้นแบบล้านนาสุดขลังที่จังหวัดแพร่สวยหล่อสมกันราวกิ่งทองใบหยก ฤกษ์ดี10 มกรากลิ่นความรักฟุ้งทั่วเมืองแพร่ ขอจุดพลุปังๆแสดงความยินดีกับนางแบบสาวสุดแซ่บ กวางวรรณปิยะ หรือ กวางเดอะเฟส ที่ล่าสุดได้ฤกษ์งามยามดีวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาจูงมือหวานใจหนุ่มนักธุรกิจ ไฮโซเฮ้าส์ปธานนท์เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า บรรยากาศสุดอบอุ่นสไตล์ล้านนางานนี้บอกเลยว่า เรียบง่ายแต่เปี่ยมมนต์ขลัง สุดๆ เพราะทั้งคู่เลือกจัดพิธีหมั้นตามประเพณีล้านนาที่จังหวัดแพร่ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าบ่าวท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น โดยมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายและเพื่อนสนิทตบเท้ามาร่วมเป็นสักขีพยานความรักครั้งนี้อย่างคับคั่งแถมช่วงค่ำยังมีงานเลี้ยงฉลองให้ได้จอยกันเบาๆอีกด้วย ออร่าเจ้าสาวพุ่งแรงมาก งานนี้สาวกวางสวยฉ่ำมงลงในชุดไทยล้านนาดูสง่างามแปลกตาจากลุคเปรี้ยวแซ่บที่เราคุ้นเคยทำเอาแฟนคลับและแขกในงานต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่า งามแต้มแต้เจ้า สมกับตำแหน่งสะใภ้เมืองแพร่จริงๆ ปักหมุดรอปาร์ตี้ใหญ่ ใครที่รอดูงานฉลองแบบจัดเต็มไม่ต้องรอนาน เพราะทั้งคู่แย้มมาแล้วว่าเตรียมจัดงานฉลองสมรสอย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงเทพในเดือนมิถุนายน 2569 ที่จะถึงนี้งานนี้รับรองว่ารวมพลคนดังและแฟชั่นจัดเต็มแน่นอน